เหมือนผีหลอกแต่เต็มใจให้หลอก ฉันข้างนอกหอยดำ <laughs> อ๋อไม่เข้านี่หว่า อ๋อรื้อแล้วเหรอ อ๋อไม่ให้ผ่านแล้วไม่
เมื่อเวลา 23 นาฬิกาวันที่ 25 กรกฎาคม นายวุฒิศักดิ์ สิงหเดโช นายอำเภอบางละมุง ได้มอบหมายให้นายพรชัย สังเอียด ปลัดอำเภอบางละมุง พร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครอง ออกตรวจตรารักษาความสงบเรียบร้อย ให้เป็นไปตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรี ห้ามเดินทางออกนอกเคหสถาน ตามช่วงเวลาที่กำหนด คือเวลา 21 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา ทั้งนี้ขณะที่ตั้งจุดตรวจจุดสกัดบริเวณหน้าถนนวอล์คกิ้งสตรีทพัทยาใต้ พบชายหญิงขับขี่รถจักรยานยนต์ คือนายไพบูลย์ บุตรวงศ์อายุ 44 ปีเป็นคนขับ และนางสาวจันทนาบุตรสุรินทร์อายุ 44 ปีเป็นคนซ้อน ได้ขับเข้ามายังจุดตรวจ ในมือถือโทรศัพท์ในลักษณะตั้ง เหมือนอัดคลิปวิดีโอ เมื่อเห็นเจ้าหน้าที่จึงรีบนำโทรศัพท์ลง ท่าทางมีพิรุธ จึงได้เรียกสอบถามหาเอกสารอนุญาตออกนอกเคหสถาน ซึ่งทั้งสองไม่สามารถนำมาแสดงได้ เมื่อตรวจสอบอย่างละเอียด พบว่านายไพบูลย์ผู้ขับขี่นั้น ใช้โทรศัพท์มือถือไลฟ์สดผ่าน Facebook ส่วนตัว ชื่อโจทุง โดยวิดีโอไลฟ์สดในขณะที่บันทึกไว้นั้น เป็นการไลฟ์สดขณะกำลังขับขี่อยู่ในพื้นที่เมืองพัทยา มีการบรรยายบรรยากาศความเงียบเหงา และร้องเพลงอย่างเพลิดเพลินใจ แต่จังหวะนั้นผู้ไลฟ์ได้ขับขี่เข้ามายังจุดที่เจ้าหน้าที่ได้ตั้งจุดตรวจสกัดพอดี จึงรีบปิดไลฟ์สดลง เมื่อเจ้าหน้าที่แสดงตัวเข้าตรวจสอบ ได้อ้างกับเจ้าหน้าที่ว่าออกมาหาของกินเท่านั้น แต่ทางเจ้าหน้าที่ไม่ปักใจเชื่อ เนื่องจากเกินเวลาที่คณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดชลบุรีกำหนด เบื้องต้นได้ควบคุมตัวนายไพบูลย์ บุตรวงศ์คนขับ และนางสาวจันทนาบุตรสุรินทร์คนซ้อน ลงบันทึกจับกุม แจ้งข้อกล่าวหาฝ่าฝืนคำสั่งเคอร์ฟิว ส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพัทยาดำเนินคดีตามกระบวนการของกฎหมายต่อไป